โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ Torchlight Infinite นะ ในวันนี้นะครับเราอยู่กับ Gemma นะครับ สาย Ice Link นั่นเองนะครับ ตัว Gemma Ice Link เนี่ยนะครับจะเน้นการเคลียร์ในส่วนของ minimap ต่างๆเนี่ยได้ไวมากๆนะครับ เพราะว่ามันใช้เป็นคาถาระเบิดนั่นเองนะครับ แต่จะมีอีกสายหนึ่งที่เป็นสายอ่า Ice Link ระเบิดไฟนะครับ สายนั้นเนี่ยจะมีความถึกกว่า Ice Link ที่เป็นสายระเบิดนะครับ หรืออาจจะเป็นที่ตัวของเนี่ยมันยังไม่ดีพอนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันจะยังไม่ค่อยถึกเท่าอ่า Ice Link สายระเบิดไฟแต่จริงๆอ่ามีคนที่ทำบิวให้มันถึกได้เหมือนกันนะพอสมควรเลยนะครับผม ตรงนี้แหวนนะครับเราสามารถเลือกใส่ได้นะครับจะเป็นอ่าพรที่รวบรวมนะครับ แล้วก็เป็น spell เวทนะครับ หรือว่าจะเป็นพรที่รวบรวมแล้วก็อ่ามีดูดซับ barrier ได้เหมือนกันนะครับได้ได้เหมือนกันหมดเลย หรือว่าจะใส่เป็นธารน้ำแข็งเคลื่อนไหว อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้หมดนะ นะครับในส่วนของตัวแหวนนะนะนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแชร์กันนะครับในส่วนของบิวเลยนะครับบิวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกบิวที่เล่นได้ค่อนข้างสนุก แล้วก็เคลียร์ map ไวมากนะครับผมนะอย่างแรกเลยเรามาดูที่ไอเทมสวมใส่กันก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่าโล่หน้าอกนะครับอืมอะไรโล่หน้าอกมองสิ่งแท้จริงนะครับผมทุกสูญเสียร้อยเวทเนี่ยนะครับจะบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้ skill นะครับผม อ่าอันนี้นะครับนะแล้วก็ถุงมือนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ของส้มกันก่อนนะครับของส้มจริงๆบิวนี้จะใช้แค่อ่าเสื้อ ถุงมือนะครับแหวนนะครับเข็มขัดไม่ใส่ก็ได้นะเข็มขัดไปใส่ปกติก็ได้นะครับผมถุงมือเนี่ยนะครับเราจะใช้เป็นนักปราชญ์ที่มองทะลุชัดเจนนะครับผมก็ดูเอาเลยนะนะครับจริงๆถ้าได้บวกสองระดับไร่ skill เวทเนี่ยจะดีมากนะครับ เข็มขัด นะครับ ใส่อย่างอื่นได้ไหมใส่ได้นะปกติจะใส่เป็นของธรรมดาไปนะก็คืออันนี้นะครับผมนะเพราะว่ามันได้ในส่วนของต้านทานธาตุต่างๆนะ resist มันต่ำนะฮะจะสังเกตว่าถ้าไปโดนสายฟ้านี่วูบเลยนะครับนะ ถ้าใส่อันนี้เข้าไปก็ทุเลานะก็ทุเลาลงนะหรือว่าไปทำเข็มขัดดีๆขึ้นมาใส่สักเส้นก็ยังได้อยู่นะครับหรือว่าจะใส่เป็นอันนี้ก็ได้อีกเหมือนเดิมนะครับผมเมื่อเลือดต่ำนะครับบวกยี่สิบ damage เวทอันนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แรงใช้ได้แต่อันนี้มันจะ ใช้นะครับในช่วงนี้ทุกใช้เก้าสิบเจ็ด damage เวทนะครับบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช้เวทนั่นเองใช้ mana ของเรานั่นเองครับก็ใช้นี้นะครับก็แล้วแต่นะใครจะใช้แต่ใช้นี้ก็จะได้โล่ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับได้เลือดที่มากขึ้นได้โล่ที่มากขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม แหวนก็อย่างที่บอกนะครับเราจะไปใส่ดูดซับ barrier ก็ได้นะดูด barrier เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันทำให้เราถึกขึ้นนะครับผม มีอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตัวไหนนะ หรือว่าหลงกดย่อยไปหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่า กดย่อยแล้วก็ย่อยของทิ้งไปสองทีมกันเนี่ย นั่นแหละนะครับก็สามารถเลือกใส่ได้ในส่วนของตัวแหวนนะนะครับมันจะ มีบอกอยู่นะนะครับอยากหาตัวอย่างให้ดูเหมือนกันนะ ไม่เจอก็แสดงว่าน่าจะย่อยไปแล้วนะครับซื้อมาตั้งสี่สิบอีเบอร์ น่าน่าจะย่อยจริงจังเออย่อยจริงจัง <laughs> นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับในส่วนของหมวกนะครับก็อย่างที่บอกไปนะถ้าเราเล่นสายอ่าหกออร่านะครับขึ้นไปเนี่ยจะต้องใช้เป็น บวกไอ้ลบนะครับลบแปดผนึกเวทมนต์นะครับอันนี้จำเป็นมากนะถ้าไม่มีมันใส่ไม่ครบนะครับ มันใส่ไม่ถึงนะสร้อยก็เป็นบวกหนึ่งระดับ skill น้ำแข็งนะครับหรือไม่ใส่ก็หาที่ดีกว่ามาใส่ได้นะครับผม นะ คาถานะครับก็เป็นสองระดับ skill น้ำแข็ง damage ธาตุนะครับหรือจะเป็นทุกสิบหกแต้มปัญญาเนี่ยเพิ่มการไล่เวทอ่าบวกสองถึงสี่แต้ม damage น้ำแข็งอันนี้ก็ได้นะผมถ้ามีคาถาระเบิดนี่จะดีมากนะครับอืมจะดีมาก นะประมาณนี้นะครับในส่วนของ item นะครับผม item ประมาณนี้เลยนะครับทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของพรสวรรค์นะครับเราจะใช้เทพแห่งปัญญานะครับผมอ่ะพอตามเลยนะ อ่า นักธาตุนะครับผม ใครที่อยากได้รายละเอียดในส่วนของ skill วงใหญ่นะครับก็ ตอนที่อัพตามก็มาเลือกดูแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นพ่อมดนะครับพ่อมดเนี่ยจะใช้เป็นตัวคูณอ่า skill นะครับแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไล่เวทและอ่าความเร็วโจมตีเนี่ยจะมีผลกับความเร็วลด cooldown ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะฮะทีนี้ก็เป็นแผ่นหินเทพเจ้าใช่ไหมนะครับ อ่าแผ่นหินเทพเจ้านะครับเราจะใส่ตาทิพย์ก็ได้นะครับบวก damage เวทสามสิบนะครับแล้วก็ใช้ skill เนี่ยใช้ mana มากขึ้นยี่สิบห้านะครับ หรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานก็ได้นะเมื่อเคลื่อนที่ได้รับ damage ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเคลื่อนที่ในทุกห้าเมตรเนี่ยมีโอกาสได้รับ barrier ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ารีบออกเดินทางก็ได้นะความเร็วเคลื่อนที่บวกยี่สิบนะครับหากเคลื่อนที่เกินห้าเมตรเนี่ย damage เพิ่มสามสิบห้านะครับ damage นะครับจะบวกนะครับทั้งเวทแล้วก็กายภาพนะครับผมไม่ใช่ว่าอ่า damage เนี่ยมันจะไปบวกแต่กายภาพนะถ้าเป็นอ่า damage โจมตีก็คือการโจมตีนะครับถ้าเป็น damage เวทก็คือ damage เวทนะครับผมอ่าถ้าเป็น damage กัดกร่อนก็คือ damage กัดกร่อนครับผมอันนี้จะบวกทั้งหมดนะครับประมาณนั้นนะน่าจะพอเข้าใจนะครับ นะส่วนพวกนี้ก็ใช้เป็นคาถาระเบิดออกนะครับประมาณนั้นนะถ้ายิ่งมีก็ดีมากนะครับก็เป็นคาถาระเบิดออกความเร็วชาร์จนะครับคาถาระเบิดออกสูงสุดนะอันนี้ก็มีสองอันนะครับผม นี่ก็เป็นผนึกเวทนะครับ อ่าชาร์จพลังนะครับผม ถ้ามีดีกว่านี้หาดีกว่านี้มาใส่นะอันนี้ก็เป็นคาถาระเบิดความเร็วอ่าชาร์จนะครับต้องบอกว่าแผ่นหินเนี่ยมันยังไม่ดีนะเพราะว่าตัวนี้ลงทุนไปไม่เยอะนะครับนะประมาณอ่าสามร้อยนะครับไม่ได้ลงไปเวอร์วังอะไรนะฮะ สามร้อยประมาณนั่นแหละนะเดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะจริงๆถ้าใครตามช่องในส่วนของอ่า Torchlight อยู่นะก็จะเห็นว่าพี่เนี่ยเอาตัวเกมม่าเนี่ยไปอ่าฟาร์มให้ดูก็คือวิ่งผ่าน ไปเลยนะครับค่อนข้างจะเร็วมากนะผม มาเอาอันนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันไม่มีอ่าเปลี่ยนแปลงเป็น เอฟ อี นะนะครับ มาทีนี้เดี๋ยวเราจะลงหกสิบให้ดูนะลงหกสิบไหวนะครับแต่เจ็ดสิบห้า ร้อยนะครับจะตายบ่อยแต่แต่ไหวแน่นอนนะครับแต่ไหวนะเจ็ดสิบห้าขึ้นไปเนี่ยยังได้อยู่นะครับแต่หกสิบเนี่ยก็ตายนะถ้าโดนสายฟ้าตัวแตกแน่นอนนะครับ เอ๊ะตะกี้ได้เพิ่มไหมเหมือนจะไม่ได้เพิ่มนะครับ อ่ะเดี๋ยวลงที่แปดปกติให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ damage ต่อวิตอนนี้มันอยู่ที่แสนห้านะครับถามว่าถ้าเราเปลี่ยนของที่ดีกว่านี้นะครับมันจะเคลียร์ได้ไวกว่านี้มากนะครับ ลืมลืมกด ลืมกดมันดับเบิล โอเคนะครับ ถามว่าพี่ครับแล้วเราพอจะลงเทพจากกลไหวไหมครับมากดให้ดู ลงได้นะครับแล้วก็เคลียร์ค่อนข้างไวด้วยนะครับ คือตัวเกมมาสายระเบิดเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนสายไฟตรงที่ว่าถ้าเป็นสายไฟ ไอลิงไฟระเบิดนะมันจะไม่ไม่ชิ่งไงแต่ถ้าเป็นอ่าเกมมาสายไอลิงจริงๆที่มันใช้เป็นคาถาระเบิดนะมันจะชิ่งนะครับทำให้เราเคลียร์ map ได้ค่อนข้างกว้างนะก็อยู่ที่คนชอบนะครับอยู่ที่คนชอบจริงๆนะสายน้ำแข็งข้อดีก็คือมันจะอ่าแช่แข็งมอนนั่นเองนะทำให้มอนเนี่ยนะมันจะชะงัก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 ประมาณนั้นนะ รอบหน้าลงหกสิบให้ดูนะครับ หรือว่ารอบนี้เราลงหกสิบแล้ววะ เออรอบนี้ลงหกสิบแล้วนะครับ น่าจะหกสิบนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะเดี๋ยวกด ดูนะว่าลงหกสิบหรือเปล่า อย่าลืมนะครับทำเข็มขัดทำสร้อยเนี่ยให้มันดีๆนะมันจะถึกขึ้นเยอะนะครับอันนี้ต้านทานธาตุมันติดลบนะ ไม่มั่นใจนะทุกคน ไม่มั่นใจจริง เดี๋ยวก็เป็นตัวที่เล่นได้เรื่อยๆนะ แค่พยายามอย่าไปโดนนะครับถ้าไม่ได้ใส่แหวนดูดมาไอ้ดูดบาเรียมานะไม่งั้นเจ็บนะฮะบอกเลย อาจจะใช้เป็นเซตเข็มขัดนะครับ ที่มันชาร์จโล่แบบไม่ไม่ไม่โดนขัดอันนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เป็นแหวนดูดมานามาไอ้ดูดบาเรียมานะมันก็จะถึกขึ้นนะครับผม ตายไหมเนี่ยเกือบตุย เราแพ้สายฟ้ากับกัดก่อนแรงมากนะเพราะว่าเข็มขัดกับ การท่าตรงนี้มันยังไม่ดีนะ อย่างว่าแหละลงทุนไปน้อยนะเกมเก็บเวลเนี่ยนะครับจะแรงตามทุนทรัพย์ที่ลงนะอย่าลืม เป็นบิวที่มือใหม่ปั้นได้ค่อนข้างง่ายนะ เป็นไง ชิล นะที่เจ็ดที่แปดอันนี้ที่แปดนั่นเอง ถามว่าพี่แล้วเราเคลียร์ Rift Runner ของที่เจ็ดขึ้นมาที่แปดได้ไหมถ้าลงที่แปดได้ก็แสดงว่า Rift Runner ลงได้นะลงไหวแน่นอน ภาพนึกว่าจะเค็ม ประมาณนี้นะครับ ตะกี้เราลงหกสิบไหมอ่ะไม่มั่นใจ จริงๆ แต่คิดว่าลงหกสิบป่ะ อันนี้ไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย monster หายากเนี่ยเข้าสู่สภาวะฟื้นฟูภายในอ่าสองวินาทีเนี่ย อันนี้ค่อนข้างจะทำให้มอนถึกขึ้นเยอะนะครับนะแต่เป็นพี่เป็นคนประเภทที่แบบเออถ้ามันไปได้มันก็น่าจะไปได้ทุกที่ทุก อะไรอย่างเงี้ยป่ะ บิวมันค่อนข้างไม่เสถียรนะมันยังบางนะแต่บอกเลยว่าเล่นสนุกนะ ปรับกันเอาไปเป็นแนวทางกันได้เลยนะ อันนี้วิ่งติดใช่ไหมบิงติดนะครับ ดูดินี่หกสิบนะหกสิบเคลียร์แบบอย่างไวเลย มันมันมันค่อนข้างจะบางกว่านะครับตัว อ่าตัวตัวไอ้เนี่ยพี่เหมือนกันนะตัวหุ่นครับตัวหุ่นระเบิดพี่จะหนากว่านะครับแต่จะเคลียร์ช้ากว่าแต่ก็ตัวนั้น drop ร้อยนี่คือแบบวิ่งผ่านสบายๆเลยแต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเคลียร์เร็วกว่าจริงนะครับ เป็นตัวที่ปั้นแล้วหาเงินง่ายนะ อุ้ยตายไหมเนี่ย แนะนำนะครับใครที่ปั้นบิวขึ้นมานะครับแล้ว อ่า หาของใส่จริงๆเนี่ยให้ใส่เป็นดูดบาเรียนะครับจะดีมาก มันเหมือนดูดเลือดนั่นแหละนะเพราะว่าเราใช้โล่เป็น เลือดใช่ไหมล่ะนะครับ โอ้ยแล้วเป็นมอน แล้วเป็นบอสนี่ <laughs> บอสสายพิษด้วยนะดีที่มันตายนี่ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเทียบกับตัวรีฮานที่ปั้นเนี่ยมันจะยากกว่าเยอะนะครับโอ้อีกอันหนึ่งใช่ไหมเป็นคุณสมบัตินะครับที่ยังไม่ได้ให้ดูนะคุณสมบัติคุณสมบัตินะครับก็จะเป็นกลางล่างกลางบนบนนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ย ก็จะใช้เป็นพลังงานหลอมเหลวสูงสุดนะครับผมแล้วก็เป็น ระยะเวลาต่อเนื่องของเพลิงน้ำแข็งเนี่ยจะเพิ่มค่าคลินะครับนะเอออันนี้จะใส่เป็นอันนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับจะใช้เป็นอ่าบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพลิงน้ำแข็งอาละวาดระยะเวลานะครับผมประมาณนี้นะครับจะเน้นเพลิงน้ำแข็งอาละวาดนะครับนะใครที่อ่าใส่เพลิงน้ำแข็งอาละวาดไปแล้วก็มีดีกว่านี้ก็โอเคนะครับโอเคทั้งนั้นนะแต่ขอให้ใส่เป็นเพลิงน้ำแข็งอาละวาดเป็นระยะเวลานะผม อันนี้ดีกว่าด้วยซ้ำ <laughs> โอเคนะครับก็ หมดแล้วมั้งนะครับ หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับ Torchlight Infinite กับการเอาบิวมาแชร์นะในส่วนของบิว Gamma ไอลิงนะที่เป็นอีกบิวที่ค่อนข้างเล่นสนุกแล้วก็ ปั้นง่ายนะครับ ปั้นง่ายเล่นสนุกนะครับ เพราะว่าคาถาเวทเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากนะเพราะว่าซีซั่นนี้เขาเหมือนจะเล่นอ่ายูกะนะครับ ตัวปกติกันซะเยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ